น้าชื่ออะไรคะ
เฉลาเกตแก้ว
ค่ะ ตอนนี้พื้นที่อยู่ที่แถวที่นี่ที่ไหนคะ
บางไทร หมู่หกบางไทรตำบลโยกา
บางไทร อำเภอ
อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา
เพิ่มเช้าค่ะ คุณน้าทำนากี่ไร่คะ
สามสิบแปดไร่
ค่ะ แล้วก็ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ข้าวเบอร์ยี่สิบ
ข้าวเบอร์ยี่สิบนะ ตอนนี้อายุข้าวกี่เดือนละ
อายุข้าวสิบแปดวัน
สิบแปดวันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาติดตามผลนะคะ เพราะวันนี้ฉีดโฟร์ทรีเป็นวันแรกนะคะ พร้อมยาฆ่าแมลงนะคะ โอเค นี่ ใส่โฟร์ทรีเขย่าใส่ขวด น้ำโพลาริสนะ แล้วก็ใส่ไปในถังนี้นะคะ ใส่แล้วเรียบร้อย
แลดไหนอะ แรดเก่าไปกาเหมือนกันวันนั้นเอาไปบินอ่ะโอ้โห
แสงนิดนึง นี่นะคะ เนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ค่ะ